โดนโดนนี่ เฮ้ยไวๆนะไวๆ เฮ้ย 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 รับตัวรับตัว โอ้เอ้ยอย่ายั้งดิอย่ายั้งดิ ดีดี ตาดีๆนะตาดีๆนะ
โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ
ระวังสะดุดขาตัวเองล้มนะครับ
โป๊ะ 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 โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ
ผลักไปผลักไปตะวันไปไป
โป๊ะ โป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะ เหนื่อย โป๊ะ โป๊ะ
เร่ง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  เอาเร็ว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 2 นาทีครึ่ง2 นาทีครึ่ง2 นาทีครึ่ง30 วิ30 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 วิ10 วิ10 วิ พัก